เราเปลี่ยนแล้วเป็นยังไงนี่นะครับ เอ้าชิปหายป้ายร่วงมีค่าอะไรบ้าง
เหล็กเส้นราง
เหล็กเส้นรางเหล็กเส้นเหล็กเส้นราง
สองร้อยหกสิบบาท
ผู้ผิดผู้ถูกเจอผู้สาว คือล้อมันวิ่งมันไม่ได้วิ่งบนรางนะครับมันวิ่งบนพื้นปูนตัวนี้ เราก็จำเป็นต้องเปลี่ยนนะครับทั้งล้อแล้วก็ ตัวรางเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกันก่อนนะครับว่าประตูรั้วบ้านเรามีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือล้อนะครับล้อตัวนี้มีขนาดอยู่ที่สองนิ้วส่วนตัวนี้ก็เรียกว่ารางนะครับรางรับล้อของเรานะครับซึ่งมันก็พังเหมือนกันวันนี้เราก็จะทำการเปลี่ยนเหล็กเส้นตัวนี้นะครับเป็นเหล็กเส้นเนาะบางคนอาจจะใช้สเตนเลสนะครับแต่อันนี้เป็นการ save cost ก็ใช้เป็นเหล็กเส้นก็น่าจะพอนะครับแล้วก็ล้อตัวนี้นะครับมันเก่าแล้วก็จะเปลี่ยนด้วย รวมทั้งตัวนี้นะครับตัว roller support ไม่ให้ประตูมันล้มซ้ายล้มขวาเวลาที่เราเปิดนะครับเราก็จะเปลี่ยนด้วยเพราะตัวนี้มันตายแล้วนะครับเอาละตัวนี้เราก็ดำเนินการกันแล้วนะครับเรายกประตูรั้วบ้านของเราออกแล้วนะครับแต่ยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะตัวนี้เราแค่เตรียมอุปกรณ์นะครับส่วนตัวนี้เราเชื่อมเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ ตัว รางเลื่อนนะครับนี่เราก็ทำใหม่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมขั้นตอนต่อไป เราก็จะทำการเชื่อมแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เราก็ให้ทีมช่างนะครับ เป็นเพื่อนของเราเองชื่อช่างนิ่มนะครับอยู่ข้างบ้านเขามีเครื่องเชื่อม ต่อไปก็จะเชื่อมทับเหล็กอันเก่าเลยนะครับท่านผู้ชมโดยที่เหล็กอันเก่าเป็นสองหุน อันใหม่เป็นสามหุน ราคาเหล็กอยู่ที่สองร้อยปลายๆนะครับท่านผู้ชม ในขั้นตอนนี้เราขออนุญาต หันหน้านี้ออกก่อน เรียบร้อยนี่ก็เชื่อมแต้มไว้แต้มไว้อาจจะยังเห็นว่ายังไม่ได้เก็บงานเพราะว่าเราจะใส่ประตูทับไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่าเราต้องเจียตรงไหนบ้างเนาะนี่อันนี้ก็คือเหล็กเส้นใหม่ที่เราใส่เข้าไปเป็นเหล็กรางเนาะ ยาวสี่เมตรเปลี่ยนแล้วอันนี้ของเก่าของเก่าเป็นสองนิ้วตัวนี้สามมั้งใช่ไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้สามนิ้วเปลี่ยนใหม่อันละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทสองอันก็ตกอยู่ที่สามร้อยยี่สิบนะตีไปตัวเลขกลมๆอืมแต่มันใหญ่กว่า
แพง นี่พังแล้ว
เฮ้ยใหญ่กว่ากันเยอะเลย ไม่เกี่ยวนะขนาดกี่นิ้วกี่นิ้วก็ใส่ด้วยกันได้นะครับเพราะเพราะว่ามันแค่แค่ใหญ่แค่ความสูงไม่ได้เกี่ยวกับความใหญ่
ใช่
สำหรับเบ้าตัวนี้มันรับได้หมด
ใช่
เขาดีไซน์มาดีแล้ว
ต้อง
มันก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะแค่ถอดออกแล้วก็ใส่เข้าเนาะ
ใช่
อันนี้เรายังใช้น็อตตัวเดิมอยู่
ใช่
ไม่เป็นไรช่างมัน
ตัวใหม่ก็ได้นะ
อืมตัวเก่าแล้ว
เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนให้ได้เออ
<laughs> เออ แต่ช่างไม่ได้เตรียมมาไง
ใช่
<laughs> ใส่อันนี้ไปก่อนเอาเอาแค่ไม่ดังโจทย์ของเราก็คือไม่ดัง แล้วก็เอาคอร์สแบบน้อยๆ ขันพอตึงมือนะ อ่าตึงแล้ว อ่า
มันมีบูทมันมีบูทมันอยู่
เอามีบุญ
ขันแน่นก็ได้
แน่นก็ได้
ใช่มันจะมีบูทอยู่
อ๋อ
กันกันกันบีบใส่
อ๋อก็คือแน่นขนาดไหนมันก็ยังหมุนอยู่
คือหมุนอยู่ใช่บูทมันบีบมันอยู่
เออ เออ โอ้ดู ดูโอ้ย
โอ้โห
ต่อไปอันที่สอง นี่เอาเข็มล็อกล็อกข้างล่างแล้วก็ขันด้วยเบอร์สิบเจ็ด เป็นประแจเบอร์สิบเจ็ด ทีนี้มันก็จะไม่หนวกหูชาวบ้านข้างๆแล้ว <laughs> เปิดปิดทีเขาตื่นกันหมด นี่ ว่า
ปืนแตก
ล้อก็ไม่ดีเลยใช่ไหม
ปืนแตก
ลูกปืนแตกโอ้มันใช้งานนานเนาะสิบกว่าปีแล้วอะ
ใช่
ตั้งแต่เริ่มโครงการนี้ก็สิบสามปีได้แล้วมั้ง อยู่บ้านเนี่ย
แต่บ้านนี้เขาต่อเติมดี
อืม
บ้านหลังนั้น ก็ดีกว่าเขา
อ่าก็จะมีแค่นี้ มันเก่าโอ้โหดูดูลูกปืนหลุดออกจากเบ้าเลย <laughs> มันคงจะเลื่อนสบายอยู่หรอกถ้า แตกขนาดนี้ นี่ใส่อันใหม่เข้าไป ขนาดเท่ากันเด๊ะเลยใช้น็อตตัวเก่าได้ เบอร์สิบเจ็ดนะครับ
จะให้ดีนี่ต้อง ต้องเปลี่ยนน็อตด้วย
อืม แต่เราไม่ได้เตรียมมา
ใช่
นี่ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมตรงนี้ อ่ะเลื่อนโชว์หน่อย เออฝั่งนี้ไม่ย้อนแสง อ่ะ
มีช่วงหน่อยนิดนึง
เนี่ยดูล้อ ปล่อยมือได้เลยนะ <laughs> ไปตามมือเลย นะเดี๋ยวแก้ตรงนี้นิดนึงเพราะว่ามันเหลื่อมมานะครับท่านผู้ชมใส่ล้อใหม่ใส่รางใหม่มันก็สูงขึ้นมันก็เหลื่อมมา เดี๋ยวแก้ตรงนี้ก็จบแล้วงานของเรา สรุปค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ช่าง เอาเราคิดค่าอุปกรณ์ของเราทีนี้จ๋าคิด
อะไรบ้าง
มีค่าอะไรบ้าง
เหล็กเส้นเหล็กเส้นราง
เหล็กเส้นรางเหล็กเส้นเหล็กเส้นราง
สองร้อยหกสิบบาท
พูดผิดพูดถูกเจอผู้สาว
แล้วก็ล้อ อันละร้อยห้าสิบเก้าบาท
ร้อยห้าสิบเก้า
สองอัน
สองอัน
บวกอีกร้อยห้าสิบเก้า
บวกร้อยห้าเก้า
แล้วก็ ตัวประคอง
อืม
อันละหกสิบบาท
กี่อัน
สองอัน
สิบหกสิบ
เหล็ก เหล็กประคองแปดสิบบาท
แล้วประคอง ประคองไปสิบ
อันนี้งบของตามที่ซื้อ
อันนี้ราคาของทั้งหมดนะครับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดบาท
ใช่
อ่าสำหรับเคสนี้ อ่านะครับนี่นะครับใครจะทำก็ซื้อมาทำเองได้นะแต่ต้องมีตู้เชื่อมหน่อยแล้วก็เครื่องเจียร์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ ใช่ตัวเกียร์หน่อย
โอเค นะครับจบแล้วนะครับสำหรับคลิปของเรา
ประมาณ สมบูรณ์